ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง One Two Go นะครับคลิปนี้ก็จะมาดักฟาร์มนะครับอ่า ก็อ่าคลิปนี้จะดักฟาร์มด้วยระเบิดเคมอนะครับนี่เลยผมก็เตรียมมาสามลูกนะ อ่านี่เลยสามลูกมาดูกันว่าจะสำเร็จไหมนะ ก็สูตรเดิมครับ รับตี้คนในเซิร์ฟครับตอนนี้ตอนนี้คนในเซิร์ฟมีสามคนรวมผมนะครับ มาดูกันเขาเขาตี้ผมมาแล้วมาดูกันว่าเขาจะอยู่เมืองไหนนะครับเราจะทำการรับตี้เขา เอา เอาเอาเอาเดี๋ยวตี้เขาไปแล้วกัน อ๋อรับตี้แล้วโอเค โอ้โหเขายืมวังนู้นเลย เดี๋ยวเราทำการวาร์ปไปหาเขาแล้วกันนะครับผม นั่งรถเมล์ไปเลยดูที่แผนการนี้เราจะสำเร็จไหม ไปดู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 ตอนนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟอ่าพรีเมียมนะครับพรีเมียมอ่า ดูไปดูไปดู โอ้โหสี่หมื่นสามเลยไปครับ ไปเพื่อน เขาก็ได้วิ่งมาแล้วนะครับ โอ้ยโอ้ยโหลด map โหลด map โหลด map โอเค เราจะทำการวิ่งไปหาเขาครับ แต่งตัวแต่งตัวไก่ๆไว้ เฮ้ยเขาเขียเขาวิ่งฟาร์มผีใหญ่เลย มีรถด้วยครับผม เดี๋ยวเราวิ่งไปหาเขา เฮ้ยเดี๋ยวเราตั้งระเบิดเคมอไว้ที่รถครับผม แล้วให้เขาวิ่งมาเก็บรถอ่า แผนนี้เด็ดแผนนี้เด็ด เดี๋ยวเดี๋ยวผมตั้งเคมอไว้นะ <laughs> แล้วพอเขามาขึ้นรถปุ๊บระเบิดก็จะระเบิดเลยนะ โอเคโอเคนี่คือแผนการนะครับนิ่งไว้นิ่งไว้ <laughs> โอเค ผีจะเดินมาเหยียบนะเว้ยไม่เอานะ เดี๋ยวเราแกล้งทักทายเขาครับว่าเป็นคนไทยไหมเฮ้ยแต่คนไทยดิ ชื่อภาษาไทยนะ เหรอครับสวัสดีครับผม ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ สวัสดีครับ ฟาร์มได้สไนเยอะยังครับเนี่ย ฮัลโหลได้ยินไหมครับ เราจะแกล้งแกล้งไปก่อนครับเฮ้ยเอาว่ะ เขาเขารีบวิ่งตรงดิ่งไปหารถแล้วครับผม จังหวะนี้จังหวะนี้ บอกเลยต้องมีบึ้มอ่ะบอกเลย บอกเลยต้องมีบึ้มอ่ะ บึ้ม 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 <laughs> เร็วๆเรารีบเก็บของครับแล้วก็ดิสเลย <laughs> ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับน้องๆ อุ้ยของเยอะมาก <laughs> ขอโทษนะครับมันเป็นคอนเทนต์ครับผม <laughs> เฮ้ยผมทำร้ายเขาได้ไงเนี่ย เก็บครับเก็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 บ หูยของโคตรเยอะ เฮ้ยผมล้นผมล้นเร็วเร็วเร็วเขาจะเกิดแล้ว นอนดิสตรงนี้เลย <laughs> ดิสครับดิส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  <laughs> โอเค ผมตื่นเต้น ดิสครับดิสดิสดิสเรียบร้อยเรารอดครับผม แผนการนี้ก็สำเร็จครับผม <laughs> เกรียนจัดตัวบอกเลย มาดูกันว่าเราได้อะไรบ้างนะ โอ้โหผมสงสารเขาว่าโอ้โหไม่น่าเลย <laughs> เกรียนมากอ่ะ ของที่ได้ก็ประมาณนี้ครับ เขาเขาพิมพ์บอกมาว่างงด้วยนะ <laughs> อาจารย์โอ โอเคครับคลิปนี้ก็แผนการสำเร็จนะครับผม ลุล่วงครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าฝาก ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย